อ่า ยินดีด้วยน้องชาย อืม
วันนี้ชนะกี่ไฟต์ติดแล้วครับผม
ก็สองไฟต์ติดครับ
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ชนะน็อกด้วยอะไรนะเตะขาแล้วเตะแข้งเตะขา
ขา
อืม คิดว่าจะชนะก่อนต่อยคิดว่าจะชนะน็อกไหม
ก็กะว่าถ้าพ้นยกสองก็เสร็จผมอะพ้นยกสองอะไรเสร็จผมแล้วนะครับคิดแบบนี้ครับ
เขาหมัดหนักไหม
ครับ
เพราะเพราะอะไรครับทำไมถึงแบบว่าหมดยกสองปุ๊บคิดว่าจะปิดเกมได้
ก็เพราะว่าเขาต่อยต่อยไม่ลงนะครับ อืม ก็ต่อยไม่โดนไม่อะไรเลย
เหมือนเขาเร่งเยอะใช่ไหม
ครับเขากะน็อก
จังหวะจังหวะที่เราโดนเป็นยังไงมั่งโดนจังๆอยู่หลายทีนะ
มึนเหมือนกันครับมีมึนแบบดำลูกนึงย่อนิดหน่อยครับ
พอเราอยู่ได้เพราะการฟิตซ้อมมาคิดว่า
ครับผม
อ๋อ
กดเริ่ม
weight นี้มันมันมันไงมันเมื่อเช้ามันบีบหน่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยมากครับเดินครับ
หมดไหม
เริ่มหมดเหมือนกันนะทำทำไม่ไหวนะ
เพราะ weight นี่มันเหมือนมันโหลดลงมาเยอะพอสมควรนะ
เยอะมาก
ถ้าเกิดเขาแก้มือจากที weight นี้ได้ไหม
ก็ไม่ไหวเอาขอร้อยเจ็ดครับ
อ๋อไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
สักร้อยเจ็ดร้อยแปดนะ
ครับครับเพราะว่าตอนนี้เด็กเริ่มเริ่มใหญ่ขึ้นเริ่มโตขึ้น
ก็ร้อยห้าเมื่อเช้าก็ทำนี่เกือบไม่ได้
ใช่
ครับ
เต็มที่ไปแล้วนะ
แบบสุดๆเลยครับ
ทั้งคุมทั้งรถอะนะเยอะเลย
อ่า
วันนี้ที่เราชนะเขาได้เลยจริง ๆ เราเราเราวางแผนจะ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 ยังไงวันนี้
ก็ ก็พ้นยกสองอ่ะพ้นยกสองอะไรก็เสร็จผมมาแล้ว
เราเดินเลยใช่ไหม
ครับผม
วันนี้คือชกตามเก่งทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็ทำสำเร็จเลย
ครับ
โอ้โห นี่ยินดีด้วยวันนี้ เอ้าแล้วไหนวันนี้กับปงกำปั้นมีกี่กำปั้นเนี่ยเอาตรงนี้
สองกำปั้นครับ
ฮะ
สองกำปั้น
ให้เออ
อ่าขอแล้วขอบคุณใครบ้างอ่ะ
ขอบคุณเสี่ยพุทธแล้วก็น้องด้วยครับแล้วก็ขอบคุณเสี่ยชายแล้วขอทำเต็มที่แล้วก็เอาชัยชนะมาฝากพี่ๆได้แล้ว
นะ นะเอาพี่พุทธหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้
พี่พุทธอ่ะ
ครับวันนี้วันนี้เด็กสองคนเขาได้ตามแผนเลย
ครับผม
นะไอ้ส่วนไอ้เพชรต่วนเป๋นี่ให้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 คุมสองยก
อ่าฮะ
บังบังบังกันหมัดไว้
ครับ
พอยกสามให้เริ่มเร่งเลยแล้วก็เข้าทางพอดี
อ๋อ ตามเกม
ตามเกม
สามยกก็เอาเอาไม่ลงนี่เราสามสี่ห้าเราเดินชนแน่นอน
ครับครับเดินชนแน่นอน แล้วก็ไปตามแผน
โอเค ขอบคุณมากครับผมยินดีด้วยครับยินดีด้วยยินดีด้วยนะ
happy เลยสอง win ครับวันนี้สอง
เพ
win อ่า
ยินดีด้วยครับยินดีครับ